นะครับ และผู้ที่ให้โอกาสมาที่นี่เชิญครับ
ฉันชื่อ นางกาญจนา กุลสิงห์ค่ะ เป็นข้าราชการบำนาญโรงเรียนสุเหร่า แครายค่ะอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนแรกนะ ตอนแรกแบบว่า
ใครแนะนำมา
ค่ะ
ใครแนะนำมา
คุณนายเก่ง <laughs> แฟนแนะนำ
อาจารย์เกียรติตบมือหน่อยครับ
แบบว่าเขาให้ไปซื้อของ แบบว่าห้าอย่างจำไม่ได้เลย แบบว่า เขาบอกว่าต้องจดไหม ทีนี้บอกว่าพอดื่มพอกินกาแฟไอ้เม็ดหนึ่ง
เบต้ากลูแคน
ไม่ได้แค่หนึ่งเม็ด
2 เม็ดตอนเย็น
ค่ะ ก็นั่นแหละแล้วก็เดินไปตลาดตลาดมันก็ไกลเหมือนกันเพราะว่า บ้านมันอยู่บางบัวแล้วก็ข้ามไปฝั่ง ไอ้ของราม11แถวนั้นน่ะ ค่ะนะคะตลาดอยู่ที่นั่นแล้วก็เดินไปแต่ว่าไม่จดเลยสักอย่างหนึ่งคือว่าจำไม่เรียบร้อยแฟนบอกเอาแล้วไม่จดไหมบอกไม่จดไม่ต้องจดก็จำได้เลยห้าอย่าง มันก็เป็นอัศจรรย์ที่ว่านึกไม่ถึงเลย
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว ก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมจำ
ตัวไหน
คะ
ทานตัวไหนครับตัวนี้ขออนุญาต เดี๋ยวท่านที่มาใหม่อาจจะไม่รู้ว่าตัวไหน
ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เบต้าจีตัวนี้ ค่ะ
ตอนนี้หนึ่งเมื่อก่อนคือไปตลาดจะต้องจด
จดเลยค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วที่ขออนุญาต เรียนว่าที่มาเป็นข้าราชการบำนาญหรือ early มาก่อนก็เพราะมีปัญหาเรื่องระบบ สมองใช่ไหมครับก็เลยต้อง early ออกจากโรงเรียนมาก่อนแล้วก็เพื่อที่จะมาดูแลรักษาตัวเองแต่พอมาเจอเบต้าจีแค่เม็ดแรกเม็ดเดียวนะครับเล่าอีกครั้งเผื่อท่านหลายท่านงงว่าเอ๊ะ เมื่อก่อนเป็นยังไงนะครับ
นั่นแหละตอนแรกคือว่าพอเป็นมากเข้าตอนนี้พอดื่มไอ้เนี่ยพอกินไอ้เนี่ยหนึ่งเม็ด พอหนึ่งเม็ดเสร็จแล้วก็มันดีขึ้นคือว่าเวลาไปซื้ออะไรทุกครั้งต้องจดแต่นี่ไม่ต้องจดเลยแล้วสามารถซื้อมาได้ครบทุกอย่าง ค่ะ
แล้วพอตอนนี้ทานไประยะหนึ่งแล้วตอนนี้ทานวันละกี่เม็ดครับ
ตอนนี้2 เม็ดค่ะ
ต่อวัน ตอนไหนครับผม
ตอน ก่อนอาหารเช้า2 เม็ด แล้วก็ ก่อนอาหารเย็นอีก2 เม็ดค่ะ
วันละ2 เม็ดแล้วตอนนี้เป็นไงดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะเพราะว่าทานเยอะกว่าก่อน ค่ะจะได้หายไวๆ
ขนาด1เม็ดยังได้ผลใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้เช้า2เย็น2ต้องได้ผลแน่นอนนะครับแล้วรู้สึกว่าดีกว่าเก่าเยอะยังไงครับอยากให้พูดนิดหนึ่ง
คือว่า เพื่อนจะไปเที่ยวไหนจะขับรถไปไหนจากบ้านเนี่ยไปแปดริ้วไปทำได้ทุกอย่างเลย
ตอนนี้เหรอฮะ
ค่ะ
เมื่อก่อนทำไม่ได้
ขับได้ ตอนก่อนเราขับรถได้แต่ตอนนี้ก็คือขับคล่องขึ้นคล่องขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันเหมือนว่าสมองอะไรแปลว่าดีขึ้นแล้วก็ แบบก็ไปแบบว่าขับรถไม่กลัวว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเลยขับแล้วเชื่อมั่นกว่าเก่าค่ะ ค่ะ
มั่นใจอย่างนี้อยากจะบอกบุญต่อไหมครับ
อยากจะบอกบุญค่ะ โดยที่ว่าคนที่แบบว่าคนไม่เชื่อแต่นี่ตัวเองอะประสบด้วยตัวเอง
ครับ
ไม่ได้ว่าหลอกว่าจะให้คนอย่างนั้นนี่ไม่เกี่ยว หมายถึงว่าไอ้นี่กินแล้วมันแบบว่ามันได้ผลจริงๆเลยเลยก็แนะนำเพื่อน
ครับ
ค่ะแนะนำเพื่อนอีกคนหนึ่งตอนนี้เขาก็ ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วนะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้กินอยู่
ครับ
ค่ะอันนี้เขาทำงานที่กรมประสาท
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่กาญจนาครับขอบคุณมากครับผม